สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเน้นย้ำการส่งหีบบัตรเลือกตั้งของกรรมการประจำหน่วยนะครับ ในที่เราจะต้องส่งอบต.ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ซึ่งผมจัดทำคลิปนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งแล้วนะครับ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะครับ ผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะเลยนะครับสำหรับหีบบัตรเลือกตั้งที่เราจะต้องนำส่งหลังจากปิดการลงคะแนนนับคะแนนเสร็จแล้วนะครับ มาทวนกันนิดนึงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับกรรมการประจำหน่วยนะครับ วันนี้หีบบัตรเลือกตั้งที่เราจะต้องนำส่งเนี่ยมี 2 หีบบัตรด้วยกันนะครับ ก็คือบัตรเลือกตั้งนายกอบต.และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.จะมี 2 หีบนะครับ โดยในหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยจะบรรจุถุงนะครับ ซึ่งเป็นถุงชั้นนอกนะครับ ภายในถุงชั้นนอกของแต่ละหีบนะครับ ก็จะมีเอกสารนะครับ เช่นในหีบบัตรนายกนะครับ ก็จะมีจำนวนของบัตรดี 1 ถุงนะครับ ซึ่งเป็นถุงชั้นใน บัตรไม่เลือกผู้สมัครใด และบัตรเสียอีกอย่างละ 1 ถุงรวมเป็น 3 ถุงนะครับ และก็จะมีแบบขีดคะแนนเลือกตั้งสถ.พท.5/6 รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสถ.5/7 บันทึกข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้งสถ.5/16 อีก 1 ชุดนะครับ นี่คือสิ่งที่จะบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกชั้นนอกนะครับ ในแต่ละหีบเลือกตั้ง ซึ่งถุงชั้นนอกก็จะใส่สายรัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในหีบบัตรเลือกตั้งทั้ง 2 หีบจะมีเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งนายกและสมาชิกในการนำส่งนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะไม่ใส่มาในหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่สายรัดที่หีบบัตรเลือกตั้งแล้วปิดทับด้วยช่องปิดทับช่องใส่บัตรเลือกตั้งด้วยสถ.พท.5/1 นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องนำส่งในเรื่องของหีบบัตรเลือกตั้ง 2 ประเภท ในหลังจากการปิดการลงคะแนนเลือกตั้งในวันนี้แล้วนะครับ